มาเบิ่งกบบัดนี้ โอ้ หอยก็มี มัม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  เอา เปลี่ยนแม่ค้าบ่ โอ้ เปลี่ยนแม่ค้าเฉยไป
เออ อันนี้
เปลี่ยนแม่ค้าเนาะบัดนี้เนาะ ไปหยัง
ลูกสาวไป
ไป ว่า
เออ ได้มา
โอ้ สั่งแล้วเหรอบ่ ขนมจีนน่ะ
ไว้สั่งของน้ำมันน่ะ
ฮะ โลนึงบ่จ๊ะ เอาโลนึง ขายหมดแล้ว
เด็กน้อยแม่อีนี่เนี่ยไปอบรมก็เลยให้อีสองคู่นี่ไปตลาดพุ่น
โอ้
แต่ก็เลยมาลงของเก่า
เออ อุ้ย หนูไหม เออ หนู
รถดีเนาะหนูนะ
เออ หนู หนูแท้ตัวนี้
ไปลงพุ่นไปกับบ่เคยไปเที่ย เขาเคยไป
ชิวเอา บักถั่วแห่ก็มี บักถั่วแห่ <laughs> โอ้ ไก่ไหม ปลาทู นี่มาเลาะตลาดครับ
เอาค่าน้ำเท่าไหร่
เพิ่งจะได้อีหยังเนาะแบบนี้เนาะ
ฮะ
ตลาด ตลาด ตลาดแล้ว
นี่ตลาดขายผัก
ยอดข้าวเหนียว อุ้ย หนัง ไปซื้อบักสีดามาให้ <laughs> โอ้ย หนักแท้ หนักแท้ อ๋อ หนังอันนี้เผาเลย นะ ข้างหนัง หนังเราไหม เห็ดก็มี เอายังอีกมัน ผักดิ จมแล้วอ่ะ อ๋อ โอ้ แซ่บแล้ว เอายังบ่ บ่มันบ่ นี่ดิ สมยังนี่ สมปลาตองบ่เนี่ย สมยังไง ยาย สมยังไง ฮะ ว่า ผมนึกว่า
สมปลาห่อตอง ห่อตองน่ะ
ห่อตอก ใส่ตอกใส่ มีแต่เนื้อตัวนี้ <laughs> โอ้ย ไป ข้าวเหนียวเนี่ย เอาข้าววะ ก็ไปซื้อข้าวกันก็ได้ โอ้ หน่อไม้ไหม หอยก็มีแบบกบหน่อย กบน้อย